สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับวันนี้ตรงกับวัน พุธที่ สี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันอีกเช่นเคยนะครับให้ความสวยงามถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมแห่งความโชคดีครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเรื่องราวของสุขภาพตอนนี้มีความสุขมาก หลับลึกหลับสบายมีความสุขภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับนะครับตื่นขึ้นมาช่วง ตีหนึ่งตีสองแล้วก็ไม่หลับเลยนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเขาถึงมีสถิตินะครับบอกว่าคนที่นอนไม่หลับนะครับต่อเนื่องกันนะครับยาวนานนั้นนะครับจะมีปัญหาเรื่องของที่ตามมานั่นก็คือโรคมะเร็งนะครับถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะวันนี้อยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้มีความสุขมากภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วหลับลึกหลับสบายนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับ ไมเกรนนะครับรวมไปถึงความดันนะครับบอกได้นะครับว่าเราไม่รู้นะครับว่าระบบภายในเรานั้นเป็นอย่างไร เส้นเลือดเราสะอาดหรือเปล่าเราไม่รู้อาจจะแตกตีบตันได้นะครับในบางครั้งนะครับในบางขั้นออกไปออกกำลังกายทุกวันก็จริงนะครับแต่การทานอาหารนั้นก็มีผลต่อร่างกาย ทอดปิ้งย่างนะครับมันก็มีผลนะครับบางทีคนที่ทานพวกนี้ก็ไปเยอะก็มีผลกับเส้นเลือดอุดตันได้บางทีอาจจะวูบได้ผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับมีความสุขหน้าตาสดใสนะครับริ้วรอยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าเฮ้ยหนุ่มพอกลับไปดูเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะต้องบอกกันนะหลังเดือนตุลาลงไปนะครับ คือผมแก่มากเลยนะเพราะว่าผมนอนไม่หลับ แต่ตอนนี้หลับลึกหลับสบายมีความสุขมากครับด้วยตัวที่สมุนไพรของแคนซีพัททั้งเจ็ดชนิดนะครับจะเปิดตัวไปปลายเดือนมกรานี้นะครับปลายเดือนมกรานี้จะเปิดตัวเป็นทางการทุกสิ่งอย่างพร้อมแล้วนะครับนั่นก็คือแคนซีพัทสมุนไพรทั้งหมดเจ็ดชนิดก็มีภูคาวนะครับหรือเขาเรียกคาวตอง เบต้ากลูแคนมะระขี้นก ผักเชียงดามะขามป้อมขมิ้นชันและก็ผงสกัดของกัญชานั่นก็คือแคนซีพัทดูแลฟื้นฟูสุขภาพตอนนี้มีความสุขมาก เอฟ ซี ที่โทรเข้ามาเล่าเรื่องราวของตัวเองนะครับหลับจนไม่ได้ใส่บาตรนะครับเพราะว่าหลับลึกยันเจ็ดโมงเช้าเลยก็มีแล้วตอนนี้คือสำคัญคือกลับมาเป็นหนุ่มนะครับอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบอกได้เลยว่าผิวพรรณสดใสริ้วรอยหายไปแล้วนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ในแคนซีพัทนี้นะครับเปิดตัวเป็นทางการก็จะอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทช่วงนี้นะครับซื้อในไลน์นี้เท่านั้นนะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุกเราเก็บปลายทางด้วยอ่ะเริ่มต้นนะครับวันนี้แห่งความสวยงามครับมีสวยๆมาฝากกัน วันนี้ห้ามกระพริบตาอีกแล้วนะ มาถือโอกาสนะครับ ตอบแทน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับที่สนับสนุนในช่องหนุ่ม UB channel นะ มาดูทางด้านของบัวสวรรค์กระถางนี้ครับ สวยๆ มาเซอร์ไพรส์กันเลยนะครับบัวสวรรค์กระถางนี้ครับพิเศษวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับบัวสวรรค์ สวยมาก ตามมาด้วยทางด้านของพรหมพิมานครับพรหมพิมาน เอาจัดให้พิเศษนะครับพรหมพิมานกระถางนี้สามร้อยหกสิบบาท ดูทางด้านของเทพสายรุ้งครับเทพสายรุ้งสวยๆครับสวยจริงๆกระถางนี้ครับ แปดร้อยหกสิบบาทครับเทพสายรุ้ง นะมาแบ่งปันกันไป ดูทางด้านของศิลาหุ้มทองหน้าเทพครับศิลาหุ้มทองหน้าเทพ วันนี้จัดให้พิเศษนะครับ กระถางนี้ห้าร้อยหกสิบบาทครับศิลาหุ้มทอง ดูทางด้านของซับพนมสวยๆครับซับพนม สวยมากครับกระถางนี้ หกร้อยเก้าสิบบาทครับซับพนม มาตอบแทน นะครับ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุนมาโดยตลอดนะครับ ดูทางด้านของอลืมไปเลย
ดวงอัมพร
ดวงอัมพรครับดวงอัมพรเอาจัดให้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับดวงอัมพร สวยๆนะครับ เรามีเก็บปลายทางด้วยนะครับมีเก็บปลายทางแพ็บแบบตะกร้านะครับ ดูหูช้างด่างเหลืองกระถางนี้มาเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับหูช้างด่างเหลือง สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับหูช้างด่างเหลือง เคยซื้อฟอร์มนี้มา สามหมื่นหกพัน นะ เมื่อปีที่แล้ว ตอนราคาแรงๆนะอ่ะว่ากันไปแบ่งกันไปครับ ดูดู ดูดูอะไร
นารีบูรพา
นารีบุรพาโอ้ยนารีบูรพาครับ เอาจัดให้นะครับนารีบูรพาสามร้อยเก้าสิบบาทครับ นารีบูรพา นำโชคครับนำโชคครับสวยๆ สามร้อยเก้าสิบบาทครับนำโชค มาเซอร์ไพรส์กันจริงๆ เศรษฐีสุพรรณครับเศรษฐีสุพรรณ เอาจัดให้นะครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับเศรษฐีสุพรรณ สวยจริงๆครับ ดูนางฟ้าจำแรงครับ นางฟ้าจำแรงครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนางฟ้าจำแรง แล้วตามมาด้วยทางด้านของเจ้าสาวครับสวยๆครับเจ้าสาว สวยจริงๆครับกระถางนี้ เจ้าสาวนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์ครับหกร้อยเก้าสิบบาทครับเจ้าสาว สวยมาก ดูเมืองเกาะเกร็ดหนึ่งกระถางครับสวยๆเมืองเกาะเกร็ดครับ เอาจัดให้เซอร์ไพรส์วันนี้ครับห้าร้อยหกสิบบาทครับเมืองเกาะเกร็ด ตามไปด้วยทางด้านของเทพเทวฤทธิ์ครับเทพเทวฤทธิ์สวยๆครับ เทพเทวฤทธิ์ครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเทพเทวฤทธิ์ นี่ทางด้านของ เจ้าพญานาหมื่นครับเจ้าพญานาหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเจ้าพญานาหมื่น สวยมาก ไม้เรือนหมื่นนะครับ ดูทางด้านของพญาดำรงราชานุภาพครับสวยๆแบบนี้ครับจัดให้วันนี้ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับพญาดำรงราชานุภาพ หนึ่งความสวยงามครับใบใหม่กำลังจะกลางครับนั่นก็คือเพชรสุวรรณโชติครับ เพชรสุวรรณโชติ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับเพชรสุวรรณโชติ สวยมากครับ เศรษฐีริมนาคครับสวยๆเศรษฐีริมนาคเอาจัดให้วันนี้ครับเศรษฐีริมนาคห้าร้อยหกสิบบาทครับเศรษฐีริมนาค ชมพูทวีปสวยๆครับชมพูทวีปครับสวยๆแบบนี้ สามร้อยเก้าสิบบาทครับชมพูทวีป พรมณีพรมณีครับบอนกาบครับสวยๆแบบนี้พรมณี จัดให้พิเศษครับหกร้อยเก้าสิบบาทครับพรมณี ตามมาด้วยทางด้านของสีกาญจนาภิเษกครับ โอ้โหใบใหม่นะครับใบใหม่ดูใบใหม่เป็นหลักนะครับสวยมากครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ครับวันนี้จัดให้หกร้อยเก้าสิบบาทครับ ดูของไม้เรือนแสนครับนี่ก็คือธาตุบางแก้ว โอ้โหสวยมากครับธาตุบางแก้วกระถางนี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับธาตุบางแก้ว เห็นไหมนะครับ ดูทางด้านของมณีวาสนาครับสวยๆมณีวาสนาครับ สวยๆแบบนี้ครับแปดร้อยเก้าสิบบาทครับมณีวาสนา สวยจริงๆ ทางด้านของทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญ จัดให้พิเศษวันนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับทรัพย์เจริญ ดูชินบัญชรสวยๆครับ ชินบัญชรครับ ห้าร้อยหกสิบบาทครับชินบัญชร สวยมากสวยมาก นางรากสดสวยๆครับนางรากสดฮับฮาบแบบนี้ครับนางรากสด วันนี้จัดให้พิเศษนะครับนางรากสดกระถางนี้ครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับนางรากสด ตามมาด้วยทางด้านของพรหมฤาษีครับฮาบทุกใบครับพรหมฤาษี ผมมาพิจารณาดูแล้วนะครับเป็นฮาบฝั่งเดียวกันหมดด้วยนะ ดูครับ ทั้งสี่ใบด้วย สวยมากครับ สี่ร้อยหกสิบบาทครับ พรหมฤาษี
อืม
หาฝั่งเดียวกันด้วยนะ
อืมอืมอืม
เพิ่งพิจารณาดูนะดูสวยมากครับ
ลายใบมันเหมือนกัน
เออ
เออ
ใบเหมือนกันหมดเลยด้วย
พิเศษพิเศษ
อ่ะพิเศษวันนี้มาเซอร์ไพรส์ปีใหม่นะครับ มาดูทางด้านของพระนครบ้างครับพระนคร ราคาสี่ห้าพันวันนี้ก็มาแบ่งปันกันไปครับพระนครกระถางนี้ใบใหญ่แล้วนะครับ ไปเปลี่ยนกระถางแปดได้เลยนะครับเอาไว้โชว์สวยๆครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับพระนคร สวยมาก เอ่ออะไรนะ คุณหญิงทองม้วนครับ คุณหญิงทองม้วนสวยๆครับคุณหญิงทองม้วนสามร้อยเก้าสิบบาทครับคุณหญิงทองม้วน ตามมาด้วยครับแก้วมังกรครับแก้วมังกร สองร้อยเก้าสิบบาทครับแก้วมังกร พงเพชรแคลายงามวงวานครับ งามวงวานงามวงวานครับ โอ้โหสวยมากครับงามวงวานกระถางนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับงามวงวาน สวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับ ดูทางด้านของนพเก้าครับไม้เรือนหมื่นเรือนแสนครับนพเก้า กระถางนี้พิเศษวันนี้จัดให้นะครับนพเก้าสวยมากครับ ห้าร้อยหกสิบบาทครับนพเก้า ดูทางด้านของพันดาวสวยๆครับพันดาวพันดาวโอ้โหสวยมากครับพันดาว พิเศษวันนี้จัดให้นะครับห้าร้อยหกสิบบาทครับพันดาว
เป็นลายแบบนี้มีเลขไหม
ลาย มี เอฟ ซี งวดที่แล้วถูกหวยด้วยนะครับเขาดูเลขจากใบไม้ต้นไม้ที่ส่งไปให้นะ ใครที่ชอบ เลขก็ไปเสี่ยงทายกันนะครับ อ่ะอธิษฐานเรา บางใหญ่ครับบางใหญ่ บางใหญ่บางบัวทองครับโอ้โหสวยมากครับบางใหญ่ กระถางนี้พิเศษนะครับบางใหญ่กระถางนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับบางใหญ่ ติดตามมาด้วยทางด้านของชายชนครับชายชนสวยๆครับ กระถางนี้พิเศษครับชายชนวันนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทครับชายชน อ่ะมาแบ่งปันกันไป แล้วก็ลูกไม้ใบหอกครับลูกไม้ใบหอก สวยๆแบบนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับลูกไม้ใบหอก ไปตั้งชื่อเองนะครับ วันนี้มีณเมืองนนท์แผงนะครับสวยๆดูณเมืองนนท์นะครับกระถางนี้ สวยมากครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับณเมืองนนท์ แล้วตามมาด้วยทางด้านของมณีล้อมเพชรแผงครับมณีล้อมเพชรครับ สวยๆแบบนี้ครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ เห็นไหมมาเซอร์ไพรส์กันแล้ว ดูแลสุขภาพห่วงใยตัวเองนะครับอย่าให้หลอดเลือดแตกตีบตันเด็ดขาดนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่องหนุ่ม UB channel ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลับลึกหลับสบายตอนนี้หลับตั้งแต่สี่ทุ่มไปถึงหกโมงเช้าเลย เป็นแบบนี้มาสองเดือนนะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็สรีระที่ลดลงไป หกถึงแปด กิโลนี่พอใจมากแล้วนะครับในระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนนะครับดูแลสุขภาพนอนหลับฝันดีนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลขอบคุณครับ